มากสวยมากเอ่อลองเปลี่ยนท่าดูนิดนึงเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า อ่าอ่าโอ้โหได้อยู่เอ่อลองเพิ่มปากเพิ่มปากปากแบบเจอเจอ อืม เอ่อเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูฉันนะลองดูท่าฉันนะ นี่ทำแบบ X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  หน่อยแล้วก็ปาก
ทุเรศ ไหนบอกจะทำรายการติดตามวันว่างของฉันแบบน่ารักน่ารักไงล่ะ ไงมันออกมาดูแรงแบบนี้
อืมไม่แรงหรอกน่ารักดีนะช่วยๆกันหน่อยแล้วกันเอามามา ลองดูลองดูอ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนปรับลุกยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มเล็กๆก็เล็กๆอ่าปากจะเจอโอเคโอเคโอ้โหสวยสวย โอเคโอเค
เซ็กซี่จังเลยนะครับ
ใช่คนนี้แหละสุดๆเลย <laughs> เฮ้ย นี่มาได้ไงเนี่ย
อ๋อ ประตูมันไม่ได้ล็อกอะครับ ผมเลยเดินเข้ามาดูว่าทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
พอดีกิจชวนฉันทำรายการบนอินเทอร์เน็ตน่ะ เป็นไง ฉันโพสต์น่ารักไหม
ผมว่ามันเกินน่ารักอีกนะครับ อีกนิดเดียวเป็นคลิปเฉาแล้วนะครับเนี่ย
นี่นี่นายทำไมถ่ายถึงสปอร์ขนาดนี้เลยล่ะ ไอ้บ้าไอ้ทุเรศ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถ้าอยากให้คนดูเยอะๆนะมันก็ต้องทำอย่างนี้แหละสมัยนี้เนี่ยนะยิ่งเฉายิ่งดัง
โอ้โห แต่ผมว่าแบบนี้คุณไอติมจะเสียหายนะครับ
โอ้ยไม่เสียหายหรอก ถ้ารูปไหนที่มันแรงเกินไปเนี่ยนะเดี๋ยวฉันแม่คนอื่นก็ดูหรอก
แปลว่าจะเก็บไว้ดูเองคนเดียวใช่ไหม ป้าไอ้ตาบกลบให้หมดเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยไอเต็มไอเต็ม โอ้ยพวกแกเลยเนี่ยมาขวางทำไม โอ้ยแล้วนี่ฉันจะทำรายการอะไรเนี่ย
จริงๆเราช่วยกันคิดได้นะครับ ผมพอมีไอเดียอยู่บ้าง
เฮ้ยจริงป่ะเฮ้ยขอบใจมากเลยเพื่อน
อืม แต่ผมขอเทปที่ถ่ายคุณไอติมได้ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ คิดอะไรปะเนี่ย
เปล่าครับ ผมจะเอาไปลบ เอาไปลบทิ้งให้หมดเลย
ทำรายการพาไปกินดีไหมคะ ง่ายดีเขียวหวานชอบ
จะให้พาไปไหนเล่าไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอก
เอ้า ก็พามาที่ร้านเขียวหวานไงคะ เขียวหวานน่ะคิดไม่แพงหรอกนะคะ
แล้วใครจะเป็นพิธีกรล่ะคะ
เฮ้ย เขียวหวานทำได้ค่ะ นี่เลย
อ้าว
อืม หอม อร่อย กลมกล่อมมากมากค่ะ
ของผม
เอาเหรอ
กินแล้วเกือบหมดเลย
ทำอะไรดีล่ะ
เออนี่
คะ
เอางี้ดีไหมพี่ เดี๋ยวผมจะสอนศิลปะการต่อสู้ดีไหม
เฮ้ย
อ่านี่เดี๋ยวผมสอนเองดูหนังมาเยอะเลยนี่ทั้งเรื่องคิวบิล
คิวบิวค่ะ
คนเหล็ก
โอ้เหล็กเก้งก้างมาก
องค์บาก
โอ้โหโหนกหน้าได้ค่ะ
ต้มยำกุ้ง
โอ้โห <laughs> ต้มยำแกของร้านฉันไปไหน
อุ้ย
ไปเก็บมาดูนี้เลย
สวัสดีครับครับ
เอ่อแต่ฝนว่านะคะทำรายการที่แฝงด้วยสาระก็ดีนะ อย่างเช่นพวกรายการติวเข้ามหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
<laughs> แล้วคิดว่าหน้าพี่เนี่ยจะไปสอนใครได้ครับ
เออ
เออจริงๆด้วย <laughs> ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย
อ๋อ
เอาอะไรดีล่ะ
ผมว่าทำรายการที่คนสนใจเยอะๆดีกว่าไหมครับ
อืม
อย่างเช่น
อะไรคะ
เรื่องเล่าหน้าสภา
โอ้ย
กลัวจะไปเล่าต่อในคุกก็ดิ เอาเป็นว่าเรื่องอะไรที่มันแบบคนเขาสนใจกันเยอะๆเนี่ยเออ
ต้องอันนี้เลยค่ะคลิปเต้นค่ะคันรังไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายเอามาถู
โอ้พอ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 นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถูนี่มากมาย
ไปคันกับสามไป
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไปคันในคุกอะค่ะ เออ งั้นเรื่องใบหวยดีไหมคะตอนนี้ใครๆก็ชอบทั้งนั้นแหละค่ะนี่เลยนี่เลยนี่เลย กองสลากเพิ่งส่งเลขเด็ดมาให้ค่ะ
โอ้ยอย่าไปเชื่อเลยนะครับอันนี้มันหลอกลวง
เอ้า
ยังไงอะคะ
พวกมันน่ะจะหลอกส่งเลขให้เหยื่อครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นเลขล็อกแล้วพอส่งมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับเลขนั้นถูก
ค่ะ
งวดหน้าอยากได้เลขเขาอีกต้องโอนเงินให้เขานะครับ
โอ้ย
มันก็ไม่น่าจะต้องเสียหายอะไรนี่คะถ้าเราไม่ถูกเราก็ไม่ต้องโอนเงินไปให้เขาไงคะ
ใช่
ปัญหามันอยู่ที่เขาส่งเลขหนึ่งร้อยเบอร์ให้กับคนหนึ่งร้อยคนไม่ซ้ำกันน่ะสิครับ
อ๋อ
แน่นอนว่ามันต้องมีคนถูกถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
พอคนที่ถูกเนี่ยแหละครับก็จะตกเป็นเหยื่อแล้วก็หลงกลคนต่อไปครับ
โอ้ย ฟังดูมันซับซ้อนยังไงก็ไม่รู้นะคะดีนะเนี่ยเขียวหวานไม่หลงกลนะคะ
เออ
โอ๊ย
ขี้ออกแล้ว
เป็ดมาเลย
ไม่ใช่คิดออกแล้ว
อ๋อเหรอคะ
อืมไม่ใช่ขี้ไม่ใช่
โอ้กลิ่นเหมือนกันเลย
อืม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันเขียวหวานจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ พ่อหมอ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ เขาเกิดมาเพื่อ หักธงหมอลักษณ์ดัดหลังหมอกิจพิชิต หมอตุ้ยสะดุ้ยหมอปูจู่ฮุก หมอยันฮีค่ะ
พอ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  อย่าไปพาดพิงเขามากสิ
จะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับ พ่อหมอกิตตินปิ้นหวยค่ะ
โอ้ยชื่ออุบาทมาก
ถ้าชื่อไม่แปลกคนจะจำได้เหรอคะ เอาเถอะนะ <laughs> วันนี้พ่อหมอจะทำอะไรเหรอคะ
<coughs> วันนี้นะนะ อาจารย์ก็จะมามอบความร่ำรวยให้กับทุกคน
ค่ะ
อ่า อ่าโดยการปลิ้นหวยให้ทุกคนดู
อ่าค่ะ
นี่นี่ หยิบหม้อมาสิ
อะอะไรนะคะ
หยิบหม้อมาสิ
อีกทีสิคะ
หยิบหม้อมาสิ
อ๋อก็พูดหยิบหม้อทีแรก้ก็รู้เรื่องแล้ว
โอ นี่ไอ้หม้อนี่นะมันไม่ใช่หม้อธรรมดามันเป็นหม้ออะไรรู้ไหม
หม้อดินไงคะ
รู้แค่นี้ไม่ต้องพูดก็ได้นะ
ค่ะ
มันเป็นหม้อที่เอาไว้ดักจับดวงวิญญาณของแม่นาคในตำนาน
อุ้ย
อยากจะบอกว่ามันศักดิ์สิทธิ์มาก ใบหวยสิบงวดถูกทุกงวดเลยเอา confirm เลยอะ
โอ้โห
เชื่อไหม
เชื่อค่ะเชื่อ
นี่ถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวลองดู
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเสกให้ดู
ค่ะ
รอรับสดับฟัง โอ้ โอ้ ทวงงาทวงงาจะทวงทำไม อยากจะปงจะ
มาหามอยค่ะมา
โอ้โหโอ้โห ใครมาทำอะไรอาจารย์เหรอ
ฉันเอง นี่แกสิ้นคิดถึงขนาดต้องมาใบ้หวยเลยเหรอ
ถ้าไม่ทำอย่างนี้
หยุดแล้วหยุดแล้ว
อ๋อ แต่ผมไม่ทำอย่างนี้แล้วผมจะชนะพนันเนี่ยเชฟหมีได้ไหมเล่า
เอ้า ก็อย่าไปท้าพนันตั้งแต่แรกสิ นี่อีกอย่างนะ แกคิดเหรอว่าไอรายการปัญญาอ่อนหลอกลวงชาวบ้านของแกจะมีคนดู ฮะ
พี่หาว่าผมหลอกลวงใช่ไหม
เออ
ผมไม่ได้หลอกลวงแต่พี่ไม่เชื่อนะเดี๋ยวพี่คอยดูแล้วกันเอาวาง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมจะจุดเทียนนะ แล้วก็เอาน้ำตาเทียนเนี่ยหยดลงไปในนี้แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ เลขหวยมันจะผุดขึ้นมาไม่เชื่อก็ลองดูแล้วกัน โอ้ ออกมา ออกมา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 เพียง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 ออกมาออกมา
โอ้สงสัยผีมันจะเข้าน้องแล้วเว้ย
ออกมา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 ออก
เฮ้ยไหน ออกมาออกมาออกแล้วออกยังฮะ
ออกออก
ออกยัง
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกยัง
ไหนคะไม่เห็นมีอะไรออกเลยค่ะพ่อหมอ
มันไม่ได้ออกเลยนี่มันออกตรงนี้เนี่ยเลือดเนี่ย
อ๋อเลขอะไรคะไหนดูดิ
โอ้โห ติดแล้วเนี่ย
ไม่ว่าความฝันจะไกลสักเท่าไร